สบายดี
สบายดี
สบายดีจ้า
อ่าสบายดีนางน้อยนางน้อยมื้อนี้น้อง ตู่เนาะหรือว่าเอื้อตู่ได้มีอัน เต้าดอกไม้งามๆ <laughs> พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเอ็ดเองเลยได้นี่
อ่าเฮ็ดเองเฮ็ดเองมาเป็นของขวัญให้แก่นางน้อยขึ้นเฮือนใหม่เด้อนางน้อยเด้อ
นั้นก็ซื้อน้ำเพิ่นตัวนั้นก็
นางน้อยนางน้อยเอ่อเอามาเป็นของขวัญให้เจ้าขึ้นเฮือนใหม่
เตรียมขึ้นเรือนใหม่เรือนงาม
เอ่อพอวงเอื้อตู่ก็บ่มีหยัง อ่ามีแต่เต้าดอกไม้
ดอกไม้
อ่าเอามา
งาม
มาให้เพิ่นเอ่อขึ้นประดับประดาขึ้นใหม่ของเพิ่นมาซั่นซะ เอ่อมื้ออื่นเพิ่นสิขึ้นเฮือนใหม่เนาะ
มื้อนี้แม่ไปซื้อเครื่อง
แม่น อ่า
ที่มาเอ็ดกินมื้อแรกนี่แหละมื้ออื่นแลแนวใดที่แบบเอ็ดแล้วมันสิบ่เสียเลยเอ็ดก่อนมื้อใดแบบ อันนั้นแล้วค่อยเอ็ดมื้ออื่นต่อนะเพราะว่ามื้ออื่นต้องลุกแต่เช้า
แม่นแม่น
สองสามโมงนี่แหละประมาณนี้แหละ
แม่นแม่นแม่ยังไปตลาดเนาะลูกเนาะไปซื้อเครื่อง
แม่ต้องเอ็ด ได้บางอย่าง
มาเฮ็ดอยู่ให้กินครับปานแขกคนนี่แหละก็บ่
บ่บ่ได้ค่ะ
บ่ได้เชิญหลายคนดอกเนาะมีแต่พี่น้องเฮาน่ะ <laughs> เอออ้อมข้างเฮือนใกล้นี่แหละมาซั่นซาพี่น้องเอ้ย
แถวองค์กลางองค์กลางนี่แหละ
อืมบ่ได้เฮ็ดใหญ่โตมโหฬารหยังดอก
ไม่ได้ฮู้จักเพ้อได้
อ่ะเอาไปขึ้นตั้งอยู่เฮือนใหม่เนาะน้องน้อยเนาะ
อ้าวต้องเติม
อ่าช่วยกันช่วยกัน
แท้เด้อมาจะ
อ่าเฮือนใหม่เฮือนงามใส่ดอกไม้งามๆโอ้ยนางน้อยกันยิ้มเปิ้นหล่นแล้ว ความสวยความงามเอามาให้น้อง น้อย อ่าพี่น้องเอ้ยได้เฮือนงามของเพิ่น
ไม่ได้เซาตู้เซาเต็มหมดได้
งามงามงาม
คิตตี้
คิปตี้ <laughs> ชื่อคิปตี้พี่น้องเอ้ย
คิตตี้ตาโต คิตตี้ตาโต
คิปตี้ตามน
อืม
ตามนคนงาม ตามนคนงามเด้อเนาะหนึ่งเนาะ
เปิด
อื้อ บ่ได้ขี้คุยได้ยิ้มเปิ้นเลิศพี่น้องเอ้ย
น้ำลาย
อ่า
ตะกี้นี่เพิ่นโหจนสิให้
เออ
เขายกเพิ่นโหจนสิให้
เนาะคนอารมณ์ดี
เนาะเนาะ
คนอารมณ์ดีเนาะ ผู้ใดหยอกกับหัวลอดยิ้มลอด
อืมอาอมมืออีกแล้ว
เฮือนใหม่ของเพิ่นงามงามพี่น้อง <laughs> อ่าพอดี อ่าอวยหน้าไปทางทิศตะวันออก
ได้มีน้ำเปิด
งามเด้งามเด้คุณ นี่ลุงละ
สบายดี
เอ้ยกุ้ยเพิ่นน่ะเล่นน้ำลายปุดปุด เอ
อืม้
ยเล่นน้ำลายปุดปุดพ่น พ่นคนเก่งคนเก่ง นะ
หาก็นอนตื่น
คนเก่
อืมเตอเหลืองมาแล้วแขนกา
ง คนเก่งคนเก่งพูดนั่นลูกละโอ้ยเอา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 หยอกกับกล้องหยอกกับกล้อง ค
ก่อนแล้วเกิดว่าหาเดือนแท้เพราะว่าสองเดือนปลายเอ้า
น เออ
เนาะ
คนสองเดือนปลายพี่น้องเอ้ยสำนี่
หาก็ได้
ตึบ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 แข็งแหงแท้ๆนะ
อืมหัวกันหน่อยค่ะ
สกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่เดี๋ยวนี้นะ อืม คนเก่งเอ้ยคนเก่งเอ้ย เออคนใจ เอฟ ซี <laughs> คนใจ เอฟ ซี คนใจของไอ้ตู่เด้อดิเด้อไอ้ตู่แพงแท้ใด
โอ้
แพงแท้แพงว่ะ
ลาย งามเลย
เออ
ผักเนาะสีบัวมาใส่กับตัดกับสี
<laughs> ถือว่า บ่ได้ให้ได้ดิเนาะเห็นแต่ละเทื่อบ่ได้ให้ได้เพิ่นนะ เออ ดี
กินอิ่ม
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
โอ
<laughs> โอ้ย
้ โอ้
นี่ไม่ใส่อุ้มเพิ่นกันนอน เมื่อวานนี้มาอุ้มเพิ่นกับบ่ได้ติงนะ เฉยๆเดี๋ยวนี้แหละ อุ้มเพิ่นวานนี้นะ นะ นะคนเก่งนะ เอ๊ยยิกคิวอีก <laughs> เอ้าเอ้ายิกคิวคืนอีกสำเพิ่นหูเรื่อง
อืมมีบ่แพ้เอาแพ้มัน
นะนะเอาแพรมาต้มหน่อยเด้อยันลูกหนาวเนาะ เออไม่ใส่เพิ่นบ่ได้อุ้มลูกโดนแล้ว
อืม
แน่นั่นลูกเนาะบ่ได้อุ้มลูกโดนแล้วอยากอุ้มลูกอยากอุ้มหลาน อ่า
เอาบ่เตะ อืมตัดตัดผมลาย
เออเพิ่นตัดผมให้หัวร้อนมอกก๊อก
ผมลายกับผมลายม่องแม่งผมลายกับผมลายม่องแม่ง
หัวลายมอกก๊อก เด้ <laughs> ไม่ใส่ตุ้มผ้าแล้วพี่น้องเอ้ย ตุ้มผ้าให้แล้วอุ่นๆแล้ว
บ่ลูกบ่
ค่อยบ่ได้หนาวดอกนั่นลูกเนาะ เออเกียร์นั่นนั่นเลย
ใส่หมาหน่อย
เกียร์ไว้รถห่อไว้รถบ่ให้ บ่ให้หนาวบ่ให้เย็น นั่นลูกเนาะยันเป็นหวัด ยันเป็นหวัดเนาะ
หมวกมันบ่มีบ่
โอเค เลียบมือนั่นลิ้นปับปับเยอะอยากว่านำบ่ลูกอยากว่านำบ่ อยากว่านำบ่ เออก็นุ่งสุดตายแล้วสุดสีเหลืองอีกหมวกสีแดง
ไปแรก
โอ้ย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 
ชั่วโมงบ่ยากแล้ว
งามเด้งามเด้คนเก่งเอ้ย หล่อเด้หล่อเด้ อ่า
เฮ้ยงามเด้ลูก มือเพิ่นก็งามเด้อเพิ่นก็งามเด้อ
นะ เมฆเอ้ยเมฆเอ้ยเจ้านายผู้สาวสิมานั่งเคียงเจ้าเด้อ ผู้สาวผู้สาวกำลังอ่าอาบน้ำนุ่งเครื่องเอ๊ะเจ้านายกลับมานั่งเคียงไอ้เมฆแล้ว
<laughs>
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเด็กสำคัญเนาะ <laughs> เด็กสำคัญทางผู้นี้เป็นน้องเนาะ ผู้นั้นเอื้อยลื่นกันสามเดือน
เป็นหยังดอกเนาะ
แน่ อ่ะไม่มั่นไว้
โดย
เด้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 พี่น้องพี่น้องมาแล้วผู้หลัง
เอ๊ะผู้สาวมานั่งเฮียงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ลื่นกันสามเดือนเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยหยอกน้องไหมลูกหยอกน้องไหมเอ๊ะเอ๊ะ เอ้ย
เอ๊ะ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 
คนเก่งคนเก่งนี่เด้
เอ๊ะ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 
พี่น้องเอ้ย เอ่อมานั่งเคียงกันโอ้ย
เอ๊ะ
เนาะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่แหละเด็กน้อยเด็กน้อยเนาะน่าหักหมดคู่ทั้งคู่เลย
อืม
เออ
อืมอืม
เด้เด้เด้น้อง
เจ้าผู้บ่าวแล้ว
พี่น้องพี่น้อง <laughs> เด็กๆหยอกกัน
ผมไปถ่ายตรง
อ่า เพิ่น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 
ไปเอาตรง
อ่า เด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  พ่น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 
เห็นเลยอยากได้น้ำ
เออ พ่นพ่นหยอกกล้องเอ้ยเป็นตาแพงได้หน้ามนปิ้งนัดนะ เอ้ยเอ้ย คนเก่งคนเก่ง
สบายดี
สบายดีเอาอาป้าลุงมาแม่ลูก
อ่ะสบายดีเด้อลูกสบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี
ยายสีเชื่อนั้นนะตกแต่
อ่ะ
เออ
เห็นกล่องเลยดีใจ
ว้าวบุดูลูกว้าวบุดู ว่าอย่างว่าอะไรเป็นจาน
ฮะ
หยอกกล้องบ่หยอกกล้องว้าวบุดู
อันนี้เนี่ยมันก็อยู่นี่ละอ้าว
เอาก็
นี่
เออ
ป้าพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหล
<laughs> เด็กอารมณ์ดี อ่าตอนนี้ก็แม่ใส่เพิ่นก็ช่วย แม่เฒ่าเฮ็ดดัน ฝ้ายผูกแขนเนาะ
ขอดเลยบ่
<laughs> เอ่อบ่บ่ฟ้าขอดก็ได้แม่เฒ่า
เอออย่างว่าเขาเคยขอด
เออ ฮะเคยขอดบ่บ่เคยขอดติ
อยู่บ้านเคยขอดบ่
ฮะ
ขอดบ่
เคยก็ได้มีเคยก็ได้
เอ็ดอะไรก็ได้ฮะนะขอดก็ได้บ่ขอดก็ได้
อืมหาก ส่วนหลายแล้ว เวลาผูกเพิ่นเขาเจ้าขอดเอง
แม่นเขาเจ้าขอดเอง
<laughs>
เอาเศษขอดก็ได้บ่ขอดก็ได้แล้วแต่ที่สะดวกนะ
เออ เออ อ๋อ
มาเบิ่ง
อืม
อันนะแม่สตูมันก็มาเอ็ดซอยแม่ใส่เพิ่นมาเอ็ดซอย
เออช่วยกันพี่น้องเอ้ย
แบ่งจักเส้น ตาเอาบ่
ประมาณเอาเนาะประมาณ เดนนางน้อยเพิ่นก็เฮียนเฮ็ด
แม่พูด
<laughs>
ทำอิดว่าสิเฮือนยาสอนทักแต่ว่ายาแรกก็มันเขาก็มีแต่ไฟสีขาวหั้นนะแล้วก็ เขาก็
มันมันหลายสี
เอ็ดแบบนี้เอา
ขาวเอา
อืมหลายสีเลย
แต่ตัวยาทักตัวนึงเอามาดู นี่ นี่เพิ่นทัก ยามันดอกมีแต่สองสี โอ้มีแต่สองสีเลยมีแต่สี
นี่จะสี
สีแดง
เดียวคันสองสีมันจังเป็นตาเอ็ดแน่เนาะ
สีจะงาม
แม่นจังงาม
อืมสามสีให้ค่ะ
อืม
ไปทางนี้ออกก่อนเนาะ นะ
อืมอืม เน็บในนี้เดี๋ยวมันจะมีแต้ม
นี่นี่นี่
เน็บคือในนี้มันก็สบายเอานี่มันก็
มันมันมีแต่แถว
มันบ่ยอเออ
นางน้อยก็กำลังสนใจในการเฮ็ด ฝ้ายผูกแขนแล้ว
เอาจีกข้างกลางเลยได้ไหม
เออ
กำลัง
พัฒนานั่น
กำลังแยก <laughs> แยกเป็น
ถนัดทางใดเอ็ดทางนั้น
เออล่ะ
<laughs>
ไม่ใส่ก็ได้หลายเติบเลย
เรียบไว้อยู่ขาเดีเนาะ
เออนา
เนี่ยแล้วนี่แหละ
สองสามร้อยผู้นั้นเอ็ดทักแล้ว
บ่
คิดว่านั้นน่ะลืมเสว่าจะส่งเรามาพัดมีได้เอามาอ้าว
ยาเพิ่นทักไว้อยู่แล้วและและลืม
ทักแบบนี้เดี๋ยวนะ
โอ้ คือจะมีภูผาหลายบ่
เออกะบ่หลาย
บ่หลายบ่
ก็จะค่อยเห็น
กายบ่บ้านนั้น
เพิ่นเว้าเรื่องเขตวิระอยากไปยาม
กายบ่บิละ อันบอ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 กคำนะ
ยามบ้านแม่เฒ่าว่าซั่น
กายกาย กายไปประมาณสามสิบห้าหลัก
เนี่ย ธาตุนางลาว
โอ้ก็ตัวสารนางลาวบ่ใกล้บ่
กะอยู่คนบ้านก็บ่ไกลแต่บ้านคอยไปหาบ่อนธาตุนาง
โอ้ยอย่าเห็นเลย เอา
อ่ะยา
ลาว
อยาก
ยามันก็เป็นอันนี้อะ
มันรู้ แล้วก็
เขาก็จะเห็นจะเห็นท่านนางลาวแหละเขาว่าว่าเขาเห็น
ชี้รับ อืมชี้นะ
เป็ดบุญหวังแล้วก็
เอาเอาก็เมื่อละตอนเมื่อมื้อนี่ก็มากินดองลานชายแม่นางนี่
เนาะเนาะ
เออ
บ่ฮู้ว่าแม่เพิ่นสิ
ไปแล้วจ้ะ
ไปได้
เมื่อหรือบ่เมื่อถ้าเบิ่งนี้แหละ
เมื่อบ่
ก็ละเมื่อแล้วพี่น้องเพิ่น
คันเมื่อแล้วสิไปผมกัน
ลูกน้าสาวเพิ่นนี้
เมื่อวันที่ใด
ไทยสาวไทยไทยห้าวแล้วมาสามเขา
จังได สามคำยังจักมื้อจ้ะ
เดี๋ยววันที่วันที่ใด วันที่เท่าไรแล้วมันนี่
มื้อนี้วันที่ที่สอง
อืมที่สองที่สาม
ก็เฮ้ยที่สองหรือที่หนึ่งพอมั้ง
แม่นที่สอง
สอง
ไล่ไปเพิ่มแต่นี้ไปอันนั้น
อืม
หนึ่งนึงเลย
นี่เด็กพี่น้องเออฝ่ายผู้แขนแม่
คนสำนานอันนี้คนดี
เท่าใหญ่เฮ็ด เออกะงามงามพี่น้องมันนะ
อ่าสิแยกออกอยู่บ่อะไรบัดนี้ว่ามันเป็นเส้นไปได้ได้อยู่เนาะ
เออ <laughs> ของ นางน้อยเอ้ยงามคือกันงามคือกันแล้ว งามคือกันคนก็งามเฮ็ดฝ่ายผู้แขนก็งามเอาเทียบเทียบใส่กันมึงเนาะ
เรียนเอสแต่ละน้อย โอ้เส้นคือความมันใหญ่
<laughs> อ่าในใดก็ตามเนาะเฮียนเฮ็ดเดเพิ่นหาการเริ่มหาการจีกฝ่ายผู้แขนครั้งทำอิฐ แน่แน่แน่
มันบ่ค่อยเห็นชัดดอกมันเป็นสีขาว
แม่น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 
แอบไม่
อ่ะสำหรับคลิปนี้น้องตู่พะวงขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เรียนมันเปลี่ยน
เอ่อขอฝากกดไลค์กดแชร์ส่งน้องตู่พะวงเป็นกำลังแห่งใจให้น้องตู่พะวงเด้อเด้อพี่น้องสู้สู้สู้
ฝากซอง สาวตู่ในด้วยจ้าปลาลุงเอ้ยคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่า